ถามว่าเรามองเห็นไหมเราคงมองไม่เห็นหรอกถูกไหมครับแต่ว่าเราใช้ความรู้สึกเอานะครับ ระวังมันจะเปียกเกินไปนะครับแล้วพี่พี่จะเคลียร์เที่ยวสองลำบากนะถ้าพี่พ่นเที่ยวแรกเปียกเกินไปพี่จะเคลียร์เที่ยวสองลำบากนะครับ
เดียว
พยายามพยายามรักษาระยะนะครับ รักษาระยะของการเดินกาประมาณห้าสิบห้าสิบนะครับ เพราะถ้าเปียกเกินไปเราไปซ้ำอีกทีนึงมันจะไหลนะ ตรงกลางไม่โดนเลยพี่จานไม่โดนแลกเกอร์เลยเนี่ยก็ยังมองเห็นขาวโว้เลยเนี่ย พี่ไม่ต้องพับเตี้ยนะครับพี่สามารถรัวจบได้เลยนะครับ ถ้าพี่ขึ้นเที่ยวเที่ยวที่สองเมื่อไหร่นะครับพี่กดเลยนะครับ กดเลยนะครับ อย่ากลัวไหลนะครับอย่ากลัวไหลนะครับ ทุกทุกคนเคยผ่านมานะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าพ่นทุกคันก็ยังไหลอยู่วันนี้ก็ต้อง ก็ต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะครับ มันมันต้องมีพัฒนาการนะครับ ถ้าเราไหลคันแรกคันที่สองเราต้องรู้แล้วเราจะพ่นแบบไหน นี่เทียบที่เท่าไหร่ของพี่เนี่ย
สองครับ
สองแล้วเหรอ อัดผ่านเลยนะไม่ต้องเก็บไว้แล้วนะพี่ ทั่วมั่งไม่ทั่วมั่งอยู่เลย คือต้องเข้าใจนะครับว่า อ่าในในงานพ่นจริงๆแล้วเนี่ยเวลาอย่างรถทั้งคันเนี่ยเวลาเขาเขาพ่นกันเนี่ย บางทีเนี่ยเวลาระยะระยะสูงสายตาเนี่ยคนที่เขาเดินกาเคลียร์เนี่ยมันมองเห็นนะครับ
เติม
ตัวผมเองผมก็จะมองเห็นทางกา
เติมถี่
แต่เวลาเมื่อมันต่ำลงไปแล้วเนี่ยพอมันต่ำลงมาขนาดนี้แล้วปุ๊บเนี่ยเราจะมองไม่เห็นทางกาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องใช้ความรู้สึก นะครับเมื่อเมื่อเมื่อเปียกแรกเราเราเดินประมาณไหนความเร็วประมาณไหนเราต้องจำแล้วมันเป็นเรื่องของ memory แล้วนะครับผมเองบางทีผมพ่นรถผมมองไม่เห็นนะครับเวลาหน้ามันต่ำๆลงมาเราจะมองไม่เห็นแล้วยิ่งสีขาวยิ่งมองไม่เห็นทางกาเลย นะครับเราต้องใช้ความรู้สึกเราต้องใช้ใช้สัญชาตญาณเอา